นิทานลุงเต่าวันนี้ขอเสนอเรื่องถังขยะพูดได้ ที่สนามโรงเรียน ลีโอกินขนมและโยนกล่องนมกับเปลือกกล้วยลงถังเดียวกัน มีล่าเห็นเข้าจึงถามว่าลีโอนายไม่แยกขยะเหรอ แยกทำไมล่ะ ขยะก็แค่ขยะนะสิ ลีโอตอบ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังมาจากถังขยะ โอ้ย ฉันไม่ชอบกล้วยเละๆ ลีโอตกใจสุดขีด ใครพูดน่ะ ถังสีเขียวลุกขึ้นมาพูด ฉันชื่อว่ากรีนนี่ ฉันเป็นถังขยะเปียก เอาไว้ใส่เปลือกผลไม้และเศษอาหาร แล้วถังอื่นๆก็เริ่มขยับและพูดด้วย บลู ถังขยะสีน้ำเงินพูดว่า ฉันรับขยะรีไซเคิลอย่างกระดาษ กล่องนมและขวดน้ำ เรดดี้ ถังแดงหรี่ตาบอก ฉันอันตรายนะ รับเฉพาะของมีพิษ เช่นถ่านไฟฉาย สเปรย์ และหลอดไฟ ส่วนเกรย์ ถังสีเทาเกือบดำ พูดเบาๆ ฉันเก็บของที่ใช้ซ้ำไม่ได้ เช่นถุงขนมมันเยิ้ม หรือกระดาษเปียก ลีโอหน้าแดง ฉันขอโทษนะ ฉันไม่รู้เลยว่าพวกนายต่างกัน มีร่ายิ้ม ไม่เป็นไรหรอก มาเริ่มกันใหม่ ลีโอแยกกล่องนมใส่ในบลู เปลือกกล้วยใส่กรีนนี่ ขยะเปียกเลอะเทอะโยนลงในเกรย์ วันต่อมา ลีโอและมีล่าชวนเพื่อนทั้งห้องมาเรียนรู้การแยกขยะ พวกเขาเขียนป้ายติดแต่ละถัง วาดรูปประกอบเพื่อให้เด็กๆคนอื่นเข้าใจง่าย เสียงหัวเราะและความสนุกเริ่มดังขึ้นทั่วโรงเรียน เวลาผ่านไปโรงเรียนสะอาดมากขึ้น ถังขยะทุกใบยิ้มแป้นและพูดพร้อมกันว่า ขอบคุณที่แยกขยะ เราทำงานได้ดีขึ้นแล้ว ลีโอยิ้ม ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ขยะไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่แยกให้ถูกโลกก็จะน่าอยู่ขึ้น การแยกขยะคือการช่วยโลกทีละนิด เริ่มได้จากมือเล็กๆของพวกเราเอง